ในส่วนของโรงเรียนอนุบาลกุลจินนะครับ คือของเขามีทุกอย่างที่สมบูรณ์พร้อมแล้วครับ เราแค่เอาส่วนนี้ลงมาเป็นมือถือครับ แล้วก็เพิ่มฟังก์ชันที่มันเป็น mobile ให้เขาครับ ดูขอบเขตงานนะครับ ก็คือสามารถดูข้อมูลของเด็กพิเศษเป็นรายบุคคลได้ครับ ก็คือเด็กแต่ละคนนะครับเขาจะมีข้อมูล เช่น พิการยังไงพัฒนาการยังไง มีความสามารถอะไรบ้าง เช่น บางคน เด็กบางคนอายุ 17.7 ขวบแล้วแต่ว่า 17 ปีแล้วแต่ว่าเพิ่งพูดได้อะไรแบบนี้ครับ แล้วก็จัดเก็บข้อมูลวิเคราะห์การตรวจรักษาให้ยาเด็กกลุ่มพิเศษรายบุคคลนะครับ ก็คือ จะมีกลุ่มที่เป็นแพทย์นะครับ คอยตรวจรักษาอยู่เรื่อยๆครับ สามารถติดตามพฤติกรรมของ ขณะเรียนรู้ของเด็กรายบุคคลผ่านเว็บไซต์แบบ real time นะครับ แล้วก็เป็นไฟล์วิดีโอ ในส่วนนี้ของกลุ่มพวกเรานะครับ เป็นการพัฒนา mobile โดยใช้ jQuery Mobile นะครับ ซึ่งการนำ วิดีโอหรือ ซึ่งแค่วิดีโอเฉยๆไปใส่ใน jQuery Mobile มันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ใหม่แล้วครับ แต่ว่าการนำ real time นี้ ผมคิดว่ามันน่าจะทำได้ครับ เพราะว่าไปดูในเว็บของพวกAcademy อะไรแบบนี้ก็คือเราสามารถที่จะดูความเคลื่อนไหวของผู้เข้าประกวดได้แบบตลอดเวลาครับ ซึ่งน่าผมกำลัง ทางทีมก็กำลังศึกษาอยู่ครับ
ใน
แต่ว่าก็คือตอนนี้กำลังที่เราพัฒนาไปก่อนก็คือจะดึง YouTube มาครับในการแสดงผลเพื่อว่าให้ดูถึงว่าเป็นวิดีโอจริงๆครับ แล้วก็ สามารถแจ้งนัดหมายทำกิจกรรมต่างๆครับ ก็คือ ในระบบจริงๆของเขาตอนนี้คือหมอสามารถที่จะนัดหมายให้ผู้ปกครองมาพบได้ สามารถแจ้งสถานที่ได้ว่าพบที่ไหน สามารถ ผู้ปกครองไม่สามารถนัดได้ครับ แต่ว่าผู้ปกครองจะได้รับผ่านทาง เว็บไซต์ครับ แต่บางครั้งผู้ปกครองไม่ได้เปิดเว็บไซต์ครับ ก็เลยว่าจะทำเป็น mobile มันจะได้แจ้งมาตลอดเวลาครับ ในการพัฒนานี้ก็คือใน mobile นะครับ กลุ่มพวกผมจะพัฒนาเป็น 2 กลุ่มผู้ใช้นะครับ ก็คือแพทย์กับผู้ปกครอง ก็คือ เพราะคิดว่าเป็นกลุ่มที่น่าจะ น่ามีประโยชน์ในการใช้ใน mobile มากที่สุดแล้วครับ เพราะว่าเหมือนกับผู้บริหารกับอาจารย์นี่เขาใช้ข้อมูลเยอะครับ ผมว่าอยู่ในหน้าจอคอมน่าจะ โอเคสุดแล้วครับ ดูของแพทย์นะครับ แพทย์หนึ่งก็คือสามารถดูข้อมูลของเด็กเป็นรายบุคคลได้ครับ แล้วก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลการรักษา เพิ่มและแก้ไขลบข้อมูลเด็กก็คือลบข้อมูลการรักษาครับว่า วันนี้วันที่เท่าไหร่เราตรวจยังไงเด็กมีพัฒนาการอย่างไรบ้าง เราให้ยาอะไรไปจำนวนกี่เท่าไหร่ครับ แล้วก็สามารถติดตามพฤติกรรมขณะเรียนรู้แบบเรียลไทม์และวิดีโอครับ ก็คือสมมุติว่าเด็กเด็กคนนี้ ช่วงเวลาหนึ่งเขาเกิดอาการคลุ้มคลั่งอะไรแบบนี้ครับเกิดอาการที่เป็นปกติครับทางโรงเรียนก็จะจับเด็กคนนั้นไป ก็คือพาเด็กคนนั้นไปไว้ในห้องนะครับ ในห้องที่มีวิดีโอแบบ real time นะครับหนึ่งห้องแล้วก็จะโทรไปบอกหมอว่าคุณหมอช่วยดูวิดีโอให้หน่อยว่าเด็กมีอาการยังไง คุณหมอก็ต้องเดินไปที่โต๊ะคอมพิวเตอร์ครับบางครั้งคุณหมออาจจะไม่สะดวกหรือว่าอาจจะอยู่ด้านนอกครับก็เลยไม่สามารถดูได้ในขณะนั้นครับถ้าเกิดเป็น mobile เขาสามารถที่จะดูได้เลยครับ แต่ว่าก็คือมีปัญหาด้าน real time อีกนะครับ แล้วก็สามารถนัดหมายครับก็คือ เมื่อคุณหมอมีอะไรก็สามารถใช้มือถือได้เลยครับ ตรงนี้เป็นโครงสร้างของ UI ครับ เดี๋ยวเราจะมีตัว demo อีกตัวครับ ของผู้ปกครองนะครับก็คือสามารถดูข้อมูลของบุตรตนเองได้นะครับ ก็คือจะเช็คจาก login นะครับ ก็คือ เด็กหนึ่งคนครับก็จะมี login หนึ่ง login ครับโดยที่คน login นั้นเขาก็จะเข้าไปแล้วก็ดูข้อมูลของเด็ก ข้อมูลที่ดูได้ครับก็คือข้อมูลว่าในเว็บตอนนี้นะครับ ข้อมูลว่าเด็กคนนั้น มีคุณหมอประเมินว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ การประเมินทั้งคือปกติตอนทุกวันศุกร์ครับเขาจะมีการประเมินรายสัปดาห์ครับ แล้วก็ทำเป็น PDF ตั้งไว้ แต่ทางกลุ่มเราได้ตัดส่วนนั้นออกเพราะว่าคิดว่ามันคงยังไม่จำเป็นสำหรับ mobile นะครับ เพราะมันอาจจะเยอะเกินไป ก็เลยดึงมาเฉพาะส่วนของที่เป็นตารางเรียนนะครับ ตารางเรียนแล้วก็การข้อมูลการตรวจรักษาก็คือข้อมูลที่แพทย์เข้าไปเพิ่มเรื่อยๆครับ ที่เป็นแต่ละครั้งนะครับ แล้วก็ ดูแบบ real time นี่ก็คือ เด็กแต่ละคนเขาจะมีตารางสอนไม่เหมือนกันแล้วครับ ก็คือโรงเรียนนี้เขามีเด็กในโรงเรียนประมาณ 30 คนครับ แล้วก็แต่ละคนจะได้รับการสอนโดยเฉพาะได้รับการจัดตารางสอนโดยเฉพาะครับ ซึ่งบางครั้ง ในการสอนอาจจะเป็นห้องที่มีวิดีโอแบบ real time ครับ ซึ่งผู้ปกครองสามารถเข้าไปดูได้ แต่ปัญหาก็คือผู้ปกครอง เขาต้องไปนั่งหน้าจอคอมครับเพื่อจะดู ซึ่งบางครั้งก็ไม่รู้ว่าลูกเขามี real time ไหมณเวลานี้ หรือว่าเวลานี้ลูกเขาทำอะไรอยู่ใช่ไหมเหมือนกับว่าเขาออกนอกบ้านอยากรู้ความเคลื่อนไหวของลูกครับ ก็เลยต้องไปหาคอมแล้วก็เข้าเว็บเพื่อจะดูว่าตอนนี้ลูกเขาเรียนวิชาอะไรครับ แต่ถ้าเกิดเรามี mobile ครับ เราก็สามารถแจ้งได้เลยว่า สมมุติว่า 10 โมงมีวิดีโอแบบ real time ใช่ไหมมันก็จะแจ้งขึ้นมาว่าขณะนี้มี real time นะ คุณต้องการดูไหมอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็ดูข้อมูลการนัดหมายได้ครับ